สวัสดีนะครับวันนี้โมตาดก็มานะครับ ที่ ร้านนะครับวันนี้ก็เจอปัญหาเรื่องของระบบไฟนะครับอาการก็คือเครื่องตัวนี้สไตล์มังกี้นะครับเป็นเครื่องจีนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับอาการ ช่างว่า สตาร์ทติดขี่ไปแล้วก็ดับ ล้างคาบูแล้วก็ ยังมีอาการอยู่ขี่ไปก็เกิดอาการที่ว่า ยังดับนะครับเป็นเพราะอะไรนะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะครับ อ่ะ ฝากมือกล้องนะครับ เราสตาร์ทลองดูเราเปิดสวิตช์นะครับไฟหัวเทียนมีนะครับน้ำมันก็ล้างนะครับ อันนี้ก็สตาร์ทติดขี่ปกติดีอยู่นะครับแต่ปัญหาก็คือเวลาเราขี่ไปสักพักนะครับแล้วก็ติดยาก นะครับ อ่าตอนนี้ยังติดได้อยู่นะครับขี่ได้อยู่ แล้วปัญหาก็คือขี่ไประดับนะครับสักพักหนึ่งมันก็ดับนะครับ อ่าทีนี้เราก็มาดูที่อาการของเรา นะครับ อ่าตอนนี้นะครับเราจะ เช็คดูไฟนะครับไฟ โอเคไฟนะครับที่ออกมา จากหัวเทียนว่ามันแรงไหม นะครับ หัวเทียนหัวเทียน เชฟ ไฟจะชอบมาน้อยนะครับไฟจะชอบมาน้อย อ่าไฟมันจะ ค่อยๆนะครับไฟมันจะมาเบาๆเห็นไหม เสียงก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ นะ อึ๊บ อึ๊บไฟค่อยค่อยมากเลยนะครับ พอขี่ไปจะพักก็หายแล้วแต่จังหวะนะครับจังหวะเหมือนกับผมสตาร์ทเมื่อกี้สตาร์ทติดง่ายนะครับ สตาร์ทติดง่าย แต่บางครั้งก็โอ้โหลูกค้าขี่ไปได้สองกิโลนะครับกลับมาสตาร์ทก็ไม่ติด พอมาถึงช่างสตาร์ทติดง่ายนะเพื่อ ง่ายเผื่อยากนะครับเราก็มาเช็คดูที่กล่องก่อนนะครับมาดูที่กล่องไฟ กล่องไฟของเรามันเหมือนกับ Honda นะครับเหมือนกันเลย เราเช็คไฟออกจากคอยก่อนนะครับว่ามันแรงไหมสี นะครับพวกนี้ขั้วเราสายไฟมันหลวมมันขาดมันเชื่อมลงกาวไหม ขี่ไป นะมาเช็คที่ปลายสายยิงไปที่คอยนะครับ ปลายสายยิงไปที่คอย เส้นนี้นะ ชึบผมก็จะทำการ นะครับเดี๋ยวสายไฟแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นะ อาการนี้ เราจะเช็คว่าไฟที่ออกจากกล่องเราเนี่ยแรงพอไหม นะ แต่ถ้ามันยังแรงอยู่ตัดสันนิษฐานว่ากล่องเรายังไม่เสียนะครับ โอเคนะครับก็จะลองสตาร์ทลองดู ก็จะยิงดูนะครับยิงที่โครงลองดู ฟังเสียงก็ได้นะครับ ดูสปีกกัน ครับ ถูกสายไหมเนี่ย สายที่ออกจาก ชุดนี้ไปที่คอย ที่กล่องนะ เส้นไหน เดี๋ยวนะครับ ถูกสายไหมเอ่ย ดำเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็ต่อมานะลองดูก่อนนะ เส้นนี้นะ ไม่ได้ เส้นนี้นะ ครับ น่าจะเส้นนี้นะครับ ชึบชึบ เบอร์สิบ ลงกุญแจ ลองอีกรอบนะครับ เอ๊ะมาแล้วดูนะครับ นะ อืม เอ๊ะ เนี่ย กาว พื้นที่เรามัน ดูนะ ฮึบ ฮึบหนึ่ง อย่ามาไม่มาไว้ช่าง เนี่ย ปกติยันมันต้องมาตลอดนะครับ เนี่ย เนี่ย แรงอยู่ไฟแรงอยู่ แรงอยู่แรงอยู่ ชึบ ปัญหาเราจะอยู่ที่คอยนะครับไฟมาค่อย ปลายคอยพอไฟเข้ากล่อง ออกกล่องแล้วเข้าคอยไฟแรงพอไฟแรงแล้วไฟออกที่ปลายคอยนะครับ ปลายคอยมาดูอีกรอบ มันจะออกจิมิจิมิเนี่ยไฟไม่ดูดเลย เสียงก็ไม่มีเลยนะครับ ปกติมันต้องแป๊ะแป๊ะแป๊ะ นะครับ อ้าวไฟไม่มี แสดงว่าเราต้องดูที่คอยนะครับเอาลองเปลี่ยนคอยกันเลยนะครับ จะเตรียมของที่ อุปกรณ์คอย ปึ๊บสายนี้นะครับ โอเคคอยนี้ผมก็จะลงกาวนะครับ เป็นคอยที่จะชดเชยว่า ใส่คอยแทนที่คอยเดิมมาดูกันเลย ผมก็จะปอก สายคอยนี้ก่อนสายที่เข้านะครับเอาดำเหลืองจากกล่อง ดำเหลืองจากกล่องอยู่ตรงไหน ที่ออกมาจากกล่องนะครับ เส้นสีนี้นะครับเหมือน Honda เลยนะ นะผมก็มาเก็บดูที่ปลายของตัวชุดนี้ นะครับ ปั๊บ นะผมก็จะ ทำให้พวกเราดูก่อน จากนั้นค่อยใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ วันนี้จะเอาแค่ ได้เห็นกัน ชึบเดี๋ยวนะ จับเข้าไปเรียบร้อย ผมก็จะทำการยึดคอยให้แล้วก็ เทสให้เราได้ดูกัน น็อตเบอร์สิบ
คลาสสิก
นี่ไง ก็ขันเข้าไปนะครับ ชึบชึบชึบ กาวตัวนี้กาวที่ลงที่หัวคอยเลยนะครับ ติดให้แน่น เกี่ยวไม่เท่าไหร่ อาการขี่ไปจะพักหนึ่งคอยร้อนดับคอยร้อนดับอย่างนี้ ลองเปลี่ยนลองดูนะครับ เผื่อติดง่ายเผื่อหายนะครับอาการนี้มันจะทำให้ ลูกค้าเราไปไม่ถึง โอเคนะ ปึ๊บ เข้าไหม จะแคบหน่อยนะครับรถคันเล็ก ข้าวยึดคอยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันกาวนี่ต้องแน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นก็ไฟไม่เสถียรอีก ปึ๊บโอเค อ่าเทสไฟยิงดูก่อนเราจะยิง ตรงๆกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะดูความแตกต่าง ปึ๊บ เนี่ย อันเดิมมันไม่มีเสียงนะ ดูดิ เห็นไหม เห็นไหมมีเสียงแล้วก็มีแสงออกให้เราดูด้วยแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บโอเคมานี้แล้วก็ ใส่เข้าไป คงจะสันนิษฐานเบื้องต้นก็คือ คอยนะครับใกล้เสื่อมแล้ว เผื่อติดเผื่อไม่ ติด แล้วก็จะใส่หัวเทียนเข้าไป ก็จะเทสอีกรอบหนึ่งว่าหัวเทียนเราไฟแรงไหม นะครับ อ่า มีสีนะครับโอเคนะครับ อุ้ย โอเคนะไม่ล้มนะครับ อ่า อันนี้มันไม่ต้อมเท่าไหร่ ต้องขัดหรือเปลี่ยนใหม่นะครับ ลองดูดิ ลูกค้าขี่มาเมื่อกี้ดับอีกแล้ว ก็เลยเปลี่ยนคอยลองดูนะครับ เครื่องร้อน ขี่ไปรับ กล่องดีน้ำมันดีหัวเทียนดี พอเครื่องเย็นสตาร์ทติดขี่ไปอีกดับอีกลองเปลี่ยนที่คอยนะครับ เอา เมื่อกี้เดิมก็ติดอยู่แต่ว่ามันเอาใจยากขี่ไประดับ อ่าตัวนี้จะนิ่งเลยนะครับ นิ่งก็ก่อนนะสั่ง
นิ่งครับนิ่ง
นิ่งก่อนนะ
ครับ
น้ำมันหมดแล้วป่ะ เอา อาการขี่ไปเครื่องร้อนแล้วดับนะครับไฟมีอยู่แต่ไฟมันออกค่อย เราเช็คไฟว่าออกกล่องแรงถ้ากล่องแรงแล้วก็ มาดูที่ นะครับคอยคอยถ้ามันออกค่อยก็เปลี่ยน เครื่องร้อนดับ นะครับลองเปลี่ยนดูนะครับ อ่ะวันนี้ก็รีวิวนะครับเครื่องของ ร้อยยี่สิบห้าเนาะนะสไตล์ตัวเล็กตัวเล็ก
ครับผม
นะครับมาดูโดยรอบกันนะครับ ดูโดยรอบกัน โอเคนะครับ นานๆได้จัดให้ไป สายก็ค่อยตัดย่นเข้ามาต่อให้ใหม่เดินระบบให้ใหม่นะครับ โอเค จะยุ่งเหยิงหน่อยนะครับเราไม่ได้ย่นนะครับเดิมๆเลย อืม เสียงกิ้งเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่นได้มาเท่าไหร่เพิ่นบ่รู้นะ มีทะเบียนอย่างเท่เลย แต่ค่อยเสียมาเป่า <laughs> เป่าที่ โชคดำไปเลย มาแก้ไขใหม่ อ่ะวันนี้ก็รีวิวเรื่องของไฟเครื่องร้อน แล้วก็ดับนะครับแก้ไขยังไงมาดูตามคลิปเผื่อเจอปัญหาเดียวกันนะครับแบ่งปันเพียงเท่านี้โอเคขอบคุณครับ